แม็กวันนี้เป็นไงบ้างเกม
วันนี้เกมวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแบบน่าพอใจครับเพราะว่าช่วงบ่ายลมแรงมากครับใช่ครับ
อืม มีอะไรที่เรา สะดุดไหม
ก็ วันนี้ก็มีแต่แบบ save ได้อะไรเงี้ยครับสามารถเก็บได้อะไรเงี้ย ใช่เพราะว่าจากเหมือนแบบจะโบกี้แล้วไม่โบกี้แล้วได้เบอร์ดี้คืนเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
ก่อนออกไปเราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
ตั้งเป้าแบบพยายามเล่นเหมือนที่เคยซ้อมเล่นแบบทุกวันแบบเล่นพยายาม ใจให้อยู่เฟเวย์มากครับเพราะว่าแบบ ที่นี่แบบถ้าเข้าไม่อยู่เฟเวย์เงี้ยแบบ มันทำสกอร์ไม่ได้ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วจบมา3 under เราโอเคกับมันไหม
ผมว่าโอเคเลยครับวันนี้เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ลมแบบแรงตั้งแต่ตอนออกไปเลยครับใช่ครับ
อืม ช็อตอย่างอื่นไม่มีปัญหา
ช็อตอย่างอื่นไม่มีปัญหาเพราะว่าวันช็อตที่เคยมีปัญหาคือ driver อะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้ก็แบบแทบไม่ได้ตี driver เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่อย่างน้อย3 under ก็เป็นการออกสตาร์ทที่ค่อนข้างดี
ใช่ใช่ครับ
เราคาดหวังกับสตาร์ทที่ขนาดไหนครับ
ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะไม่เลยครับเพราะว่าแบบก็ไม่ได้เล่นบ่อยบางช่วงหลังก็แบบไปแข่งเยอะอะไรเงี้ยครับ
เล่นในบ้านด้วยนะ ก็ถือว่าอย่างน้อยเล่นในบ้านเรามันก็แบบมันมีแรงจูงใจเลยพิเศษนะ
ก็มันมีแรงจูงใจแบบ เหมือนอาจจะได้เปรียบว่าแบบเหมือนแบบบนกรีนอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้ลายมากกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วแบบมันก็มีแอบมีหวังนิดๆนะครับที่แบบอยากจะได้ครับนะครับครับครับ
สวัสดีครับ